โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
จังหวัดลพบุรีออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ณ วัดหนองเมือง ตำบลหนองเมือง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ วัดหนองเมือง หมู่ที่ หก ตำบลหนองเมือง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสาวมัลลิกาจิรพันธ์วานิช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต สาม จังหวัดลพบุรี คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดลพบุรี ออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อบริการประชาชนรับฟังปัญหาและความเดือดร้อน และความต้องการของประชาชนในการดำเนินการแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว และตรงตามความต้องการอย่างแท้จริงนำความสุขรอยยิ้มมามอบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ในการนี้พระโสพลพัฒนคุณทินสุทินโนที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสามเจ้าอาวาสวัดพุน้อยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ซึ่งการลงพื้นที่ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้กล่าวกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองเมืองและตำบลใกล้เคียงว่าการที่ส่วนราชการภาคส่วนต่างๆที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือในครั้งนี้ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่อยู่คู่สังคมไทยมาช้านานเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยที่ทำให้เกิดความรักความสามัคคีของคนในชาติทั้งนี้การออกหน่วยบำบัดทุกข์จากส่วนราชการต่างๆของจังหวัดที่มาร่วมให้บริการพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะการมอบแว่นสายตาการตัดผมการให้คำปรึกษาร้องทุกข์จากหน่วยงานราชการการทำหมันสุนัขและแมวรวมถึงเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนสมัครเข้าร่วมโครงการสังฆประชานุเคราะห์ของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นของผู้ประสบได้รับความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยนอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆซึ่งทั้งหมดเป็นบริการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีและหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมกันมอบเงินกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการอุปการะเด็กชนบทการมอบเงินสงเคราะห์พมจ.ถุงยังชีพแก่ผู้ประสบปัญหาทางสังคมกาชาดจากนั้นได้เยี่ยมชมกิจกรรมการให้บริการประชาชนของส่วนราชการต่างๆอาทิการมอบแว่นสายตาผู้สูงอายุและผู้ยากไร้การรับบริจาคโลหิตและการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลบ้านหมี่กิจกรรมทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินการให้ความรู้ด้านกฎหมายการออกบูธนิทรรศการและเปิดรับสมัครเข้าร่วมโครงการสังฆประชานุเคราะห์หนึ่งร้อยร้อยดวงใจของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี การตัดผมฟรี การทำหมันสุนัขและแมว การจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัดและบริการอื่นๆ ให้ประชาชนในพื้นที่อีกมากมายจากส่วนราชการของจังหวัด ซึ่งเป็นการพบปะระหว่างผู้บริหารของจังหวัดกับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนอีกด้วยสำหรับการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนของจังหวัดลพบุรีในครั้งต่อไปกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดกันทาพฤกษ์ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลมะนาวหวาน อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี มิสเตอร์โทนี่รายงาน
ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี
สนับสนุนข่าวโดยบริษัทมโหฬารเบเกอร์และไอคาวาน่าคาเฟ่ร้านรุ่งรัศมีโลกแห่งของเล่นเด็กมีมาตรฐานมอก.